นะครับ
หนึ่งอันนี้ของพี่ไหว
พี่น้อง
ค่ะงั้นรอค่ะ
ขอบคุณนะคะ ได้หยิบได้เลย หยิบได้เลยเอาไปเลย
จ้า
เอาไปแยกเลย แต่ ของพี่ขาดขาดอะไรที่จะเอาอ่ะ ที่จะเอาขาดอะไร
เอาไก่ปอเปี๊ยะสามข้าวหน้าไก่สาม
ข้าวหน้าไก่สาม
แต่ข้าวหน้าไก่มีกล่องหนึ่งอะตรงเศษๆมันอะที่เป็นหนังๆนะป้าหนูไม่เอาชิ้น
ใช่
กล่องหนึ่งจ้า เดี๋ยวแป๊บนึง ค่ะเดี๋ยวหนูย่างให้พี่ไหมแป๊บนึง
ขาดกี่ที่
กำลังเร่งยี่ติ๋มอยู่ <laughs> อีกกล่องเดียวค่ะครบแล้วปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะใช่ไหม
ปอเปี๊ยะขาดหนึ่งจ้ะ
รอเดี๋ยว ปอเปี๊ยะขาดหนึ่ง
ของพี่ไหม
รอที่พี่ลำละ
เนื้อสองไก่หนึ่งปอเปี๊ยะหนึ่ง ฝาตรงหนูมีไม่ต้องค่ะ ขอปอเปี๊ยะเพิ่มหนึ่งจ้า
ของหนูว่าเป็นปอเปี๊ยะหมดเหรอ
ปอเปี๊ยะสามข้าวหน้าไก่สามทุกอย่างเป็นไก่หมดเลยค่ะ
ถามแล้วถามอีก
เอามาค่ะ
เอามาใหม่ลูกเอามาใหม่อยู่ตรงห้องนะลูก อยู่ตรงห้องอยู่ตรงห้อง
โอเค ข้าวไก่หนึ่งปอเปี๊ยะหนึ่ง
ข้าวหน้าไก่
จากนั้นรอจ้า
อันนี้มันจะเก็บมือก่อนมันจะได้ไป
ผักข้าวเนื้อแดง
ผักแยกอันนั้นน่ะนู่นดิตรงนู้นน่ะตรงนู้นเลยไม่ต้องอันนี้
อ๋อ
เอามาล่ะเอาอันนี้เลย
อันนี้กล่องเดียวเหรอ
อันนี้
กล่อง
ไก่คือที่
ไก่สาม
ไก่สาม
ไก่สาม เนี่ยละเดี๋ยวนะรอยายติ๋มเดี๋ยวแป๊บ
ข้าวหน้าไก่สามปอเปี๊ยะสา
ยายติ๋ม ใส่ให้
ไก่หนึ่ง ไก่สอง อันนี้ปอเปี๊ยะ
ไก่สาม ข้าว ข้าวย่าที่ลีลา อ่ะ
ปลาเสร็จๆหนังๆเลยไม่เอาเนื้อ
ได้ได้ได้ใส่สิใส่ทั้งสองอย่าง
รอ
ใส่ทั้งสองอย่าง เดี๋ยวจะว่ามีแต่หนังให้แปลก
ถ้าหนูอยากกินหนัง หนูไม่อยากกินเนื้อ
พอดีอ้วนเป็นกระติกเลย
อ้วนเป็นกระติกกว่าท่าน
ไม่ใช่อ้วนเป็นกระปุกนะอ้วนเป็นกระติก นะ กิน
รายกาดนะจ๊ะ
ให้มันแน่นๆมามั่ง
ดูสิป้าติ๋มตักมาละลายนะ
ฮะ
รายกาดนะคะ
โอ้โหอ้วนเป็นกระติก
ใช่ถูกต้อง กินเลย
เจ็บกว่าเป็นกระปุกอีกนะ
ปอเปี๊ยะสาม
ปอเปี๊ยะสามของเจ๊เจ๋ง
ขาดไก่กล่องหนึ่งข้าวไก่กล่อง
ขาดไก่กล่องหนึ่งข้าวใช่ไหม
อ่ะฮะ
ขาดไก่กล่องต้องตักข้าว
ขาดข้าว อันนี้ครบ
ตักข้าวอันนี้เราครบไก่ครบนะเดี๋ยวจะได้ให้ตัวเล็กรอเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวยายเสร็จละ
ของพี่ใบอะ
ของพี่ไหมกับตัวเล็กนะสองคน
พี่ใบขาดไก่หนึ่งปอเปี๊ยะหนึ่ง
ใช่ตกลง เท่ากับขาดข้าวใช่ไหม
ขาดข้าวไก่หนึ่ง